ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับวันนี้ก็ มีแอปหาเงินฟรีครับเป็นแอปใหม่นะที่ เพิ่งเข้ามาใหม่แต่ว่าเป็นแล้วก็เป็นค่ายใหม่ด้วยนะครับซึ่งเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราต้องไปรับชมกันเลย โอเคครับก็แอปนี้มีชื่อว่า Lucky Fishing Go and Happy Fishing นะครับซึ่งนะครับผมนะก่อนที่จะไปติดตั้งครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับอ่าก็แอปนี้นะครับติดตั้งเข้ามา วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับยังไม่ถึง หนึ่ง เดือนเลยนะครับผมนะแล้วก็ยอดดาวน์โหลดตอนนี้คือ หมื่น คนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับก็กดไปติดตั้งเลยนะครับ ในส่วนของของการติดตั้งนี้นะครับก็มีขนาดนะครับไฟล์ก็อยู่ที่ สามสิบจุดแปดหก เมกะไบต์นะครับก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับแล้วก็แอปนี้ก็เป็นแอปที่เล่นอยู่ในระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นนะครับผมซึ่งผมหาใน iOS ยังไม่เจออีกนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จสิ้นแล้วครับก็ อ่าพอมันดาวน์โหลดเสร็จสิ้นก็จะสู่กระบวนการของการตรวจสอบว่าแอปตัวนี้ครับมีไวรัสหรือเปล่านะครับอ่าก็กำลังสแกนอยู่ถ้าปลอดภัยเราก็เปิดไปเลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ Lucky Fishing นะครับอ่าก็เป็นเกมตกปลาซึ่งเกมตกปลาเหล่านี้นะครับมีมากมายเหลือเกินนะครับอ่าก็ บางบางบางเจ้าก็สุ่มบางเจ้าก็ไม่สุ่มนะครับก็ เป็นปกติของแอปหาเงินฟรีนะครับ โอเคตอนนี้ก็ เข้าสู่แล้วครับอ่าก็ประมาณหน้าตามันก็คล้ายๆกันเลยนะอ่าเกี่ยวกับอ่าอัลกอริทึมหรือไม่ก็เมนูต่างๆก็คล้ายกันเลยจะมีอะไรจะมี ตรงนี้ที่เป็นอ่าโปรไฟล์ของเราแล้วก็อันนี้ที่เป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็อันนี้คือ อ่า speed ของเบ็ดนะที่เราจะตกปลานะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น เป็นปลาว่าปลาของเรามีปลาอะไรบ้างนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าสร้างรายได้ก็คือว่าเราตกปลาครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้เท่าไหร่นะครับผมในส่วนนี้ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอ่าขอนะขอเบ็ดปลาคือ ประมาณเท่าไหร่คือสามารถจับได้กี่ตัวต่อครั้งนั่นเองส่วนอันนี้คือเป็นความยาวของอะไรความยาวของเชือกที่ เราจับปลาครับเราก็ ตกปลาแล้วก็จะมีความยาวเท่าไหร่เริ่มต้นตอนนี้คือยี่สิบเมตรนะส่วนตะขอคือเริ่มต้นอยู่ที่สามตัวด้วยกันนะครับแล้วก็รายได้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีเมนูที่เป็นเมนูตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราไปใส่เดี๋ยวเราไปล็อกอินกันก่อนนะ ไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะตรงนี้นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ไปที่การตั้งค่านะครับผมนะ ผมก็เพิ่งเล่นมาใหม่เหมือนกันอ่า ไปที่การตั้งค่าเสร็จนะครับเพื่อนๆเราก็มากดที่คำว่า sign in นะ sign in ก็คือเราก็มาเชื่อมต่อครับกับอ่าจะมีอะไรบ้างก็จะมีกับ Facebook แล้วก็มี Google ก็คืออีเมลนั่นเองเนาะให้เราเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google ก็ดีอีเมลก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราสะดวกก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนนะครับผม ถ้าเป็นสีเทาแบบนี้ก็หมายถึงว่าเราได้ล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนเมนูข้างล่างสองเมนูนี้คือเป็นเมนู feedback นะว่าเหมือนว่าเราต้องการติดต่อกับแอดมินว่าเรามีปัญหาอะไรตอนนี้เราก็ติดต่อได้ Rate use ก็คือว่าเราจะให้ดาวเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือให้เรามาที่กล่องของขวัญตรงนี้นะ กล่องของขวัญนะครับ นี่เลย กดเชือกอ่าก็จะมีอะไรให้เราใส่ จะมี get random reward นะครับ ก็คือประมาณว่าสุ่มว่าเราจะได้เท่าไหร่ก็คือเราก็มาใส่รหัสแนะนำของเพื่อนตรงนี้เลยนะครับผม อ่า ก็ตรงนี้นะ ใครมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนไปนะครับ ใครไม่มีของเพื่อนก็ใส่ของผมได้เลยนะครับผมนะ ก็ของผมก็อันนี้เลยนะครับ หกสาม U P V D P นะครับ หกสาม U P V D P นะครับ ก็ อ่า ถ้าเราใส่จะได้รับเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ ให้เราใส่ตรงนี้ก่อนนะ input invite แล้วก็กดคำว่า get ครับ เราก็จะได้รับไปเลย ซึ่งรหัสแนะนำของเรานะครับ จะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวห้ามใส่ของตัวเองนะ เราสามารถใส่ของเพื่อนได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ของเพื่อนแป๊บนึงนะครับ แต่แน่หลังจากที่ผมใส่ของเพื่อนแล้วนะครับ ผมก็จะได้รับนะครับสองดอลลาร์เข้าสู่ PayPal นะครับ ก็สังเกตตรงนี้นะครับผมนะที่เป็นตรงกลางที่เป็น PayPal ตอนนี้ผมยังมีศูนย์นะ ถ้าผมกดที่คำว่า Collect นะครับ มันก็จะบวกเป็นสองอ่า เห็นไหมทุกคน และมีเมนูใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือเมนูข้างล่างนี้เลยทุกคน ก็คือว่าเมนูการเชิญเพื่อน ยิ่งเราเชิญเพื่อนนะผมถ้าผมเชิญเพื่อนได้ทั้งทั้งหมด สองร้อย คนนะ ผมสามารถถอนเข้าสู่ PayPal ได้ สิบ ดอลลาร์นะครับผม อ่า ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถจะมาใส่ได้เลยครับสำหรับลิงก์การสมัครนะ ผมจะวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเมนูของ Redeem นะ เมนูถอนเงิน อ่า แสดงว่าถ้าเราไม่ใส่รหัสแนะนำของเพื่อน เราจะไม่ถอนเงินได้นั่นเองเนาะ โอเค อันนี้คือเป็นกฎของแอปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเงื่อนไขของแอปต่างๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คือว่าถ้าเราจะถอนเงินหนึ่งดอลลาร์ เราต้องเล่นครบสามวัน แล้วก็จับปลาที่แตกต่างกันคือสิบตัว แล้วก็เล่นจนถึงเลเวลสี่สิบนั่นเองเนาะ ที่ถอนเงินได้ก็คือหนึ่งดอลลาร์นะครับ โอเค อันนี้คือเมนูถอนเงินนะครับ ก็จะมีเมนูถอนเงินในส่วนของ PayPal กับอ่า Google Play นะ แต่ว่าเมนูถอนเงินอื่นๆนะครับ มันก็จะมีของอันนี้เลยนะ มันก็จะมีของการแนะนำเพื่อนนะ สี่พัน คนก็ถอนได้ สองร้อย ดอลลาร์ สองพัน คนสามารถถอนได้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ห้า หนึ่งพัน คนสามารถถอนได้ ห้าสิบ ดอลลาร์ สี่ร้อย คนสามารถถอนได้ ยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ สองร้อย คนสามารถถอนได้ สิบ ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ โอเคครับผม เราก็กดกากบาททิ้งไปเลยนะครับผม ต่อมาคือเมนูของเมนูอันนี้คือเป็นเมนูที่มีชื่อว่า Lucky Egg นะ ก็คือว่า อ่า ไม่ใช่ Lucky Egg ก็คือ Golden Egg นะครับ ก็คือว่าเป็นไข่ทองคำ เราสามารถสุ่มเปิดได้นะ ว่าเราจะได้รับเท่าไหร่ผมกดนะหนึ่งตัว อ่า ผมได้รับเป็น Google Play นะครับผม อ่า แล้วก็ถ้าเราจะเปิดนะครับทั้งหมดนะ หมายถึงว่าเราจะเปิด หก อีก หก ใบนะ เราต้องดูวิดีโอทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมลองดู หนึ่ง ครั้งนะ อันนี้คือเป็นโฆษณาครับ เป็นโฆษณาของ อ่า อ่า Shopee นะ ถ้าเราจะเปิดก็เปิดได้นะครับ หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จนะครับ เราก็กดกากบาทไปเลย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เพิ่มอีกประมาณ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับผม อ่า ก็มาจาก PayPal อ่า ทีนี้คือเราก็ไปทำอะไรต่อ อ่า เมนูต่อมาคือเมนูตรงนี้นะ เป็นการปักหมุดนะ อันนี้คือเป็นเมนูเป็น map นะครับ map ตอนนี้ผมอยู่ที่ map install cost นะ แต่ว่าถ้าผมจะไป map ของ อ่า อันนี้คือผมต้องทำยังไง ต้องมี หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรออกประมาณว่าเราต้องมีความยาวของอันนี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม ก็คือต้องซื้อเพิ่มนั่นแหละ อ่า นี่ผมก็เปิดเป็นสาม เป็น สามสิบ เมตรแล้วนะ เมนูต่อมาคือเมนูนี้คือเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับปลาว่าเราจับปลาได้ปลากี่ตัวแล้ว เดี๋ยวผมขอไปจับปลาก่อนนะครับ ปุ่ม อ่า ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ มันจะทำให้จับปลาดีที่สุดนั่นเอง อ่า ผมได้ Google Play เหมือนกันตอนนี้ อ่า หนึ่งเบ็ดตอนนี้นะครับ ผมได้รับปลาแค่ สาม ตัวด้วยกันเองเนาะ และตอนนี้คือมันขึ้นเมนูนี้ก็คือว่าถ้าเรากด Collect เราจะได้รับเป็นเพียงแค่ สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเรากด Collect นะ กดตรงนี้นะ Collect เราจะได้รับคูณสามไปเลยนะ เดี๋ยวผมขอกด Collect ไปนะครับ แต่ว่าเราต้องแลกกับการดูวิดีโอนั่นเองเนาะ หลังจากที่ผมดูวิดีโอเสร็จสิ้นนะครับ ผมก็กดกากบาทไป อ่า ทีนี้นะครับผมก็ได้รับเงินเพิ่มนะครับ แล้วก็ผมได้รับปลาเพิ่มเหมือนกันนะ และเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรากด Collect เราก็ได้ไปแค่ ห้าร้อยห้าสิบ ผมก็โอเคภูมิใจแล้ว อ่า ก็ได้รับเหมือนกันนะครับ โอเค เฮ้ยลืมกดเลยเมื่อกี้ทุกคน อันนี้ผมต้องการนะครับ ก็คือเป็น PayPal หลังจากกดดูวิดีโอเสร็จสิ้นนะครับ ผมก็กดกากบาทไปนะครับ แล้วก็จะได้รับเพิ่มไป ศูนย์จุดศูนย์เก้า ดอลลาร์นะครับผมอ่าตอนนี้เรามาดูปลานะครับผมตอนนี้ผมจับปลาได้ ได้หนึ่งตัวใช่ไหมเมื่อกี้อ่า โอเคเอ้สองตัวแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะอ่าทีนี้ผมมีขวดเข้ามาครับกดขวดไปขวดมันก็คือว่าเป็นหีบสมบัติที่ว่าเรา เรานั้น โชคดีนั่นเองจากการที่เราตกปลา ก็ผมแนะนำให้เรากดคูณสามดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ คูณสามไปประมาณแสนกว่าประมาณสองแสนกว่านะครับผมกดไปเลย ก็ระหว่างการดูวิดีโอนะผมขอหยุดก่อนนะครับ หลังจากที่เราที่ผมดูวิดีโอเสร็จผมก็กดกากบาทไปแล้วก็เงินก็จะถูกโอนเข้าไป สองแสน กว่าเหรียญแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมก็สามารถจะไปซื้ออย่างอื่นได้เพิ่มนะครับผมขอซื้อ earning ดีกว่าเนาะ ขอซื้อให้หมดเลยนะครับตอนนี้นะอ่าและเลเวลของผมตอนนี้ขึ้นแล้วนะผมนะจากเลเวลหนึ่งก็เป็นเลเวลสองนั่นเอง ก็เหมือนเดิมผมก็คือว่าดูโฆษณาเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จเรากดกากบาทไปนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ขึ้นเลเวลสองแล้วนะครับผม ก็เลเวลนะครับมันก็สามารถที่จะขึ้นไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลเวลนะครับก็อันนี้เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเลเวลนะครับผมโอเค ทีนี้นะผมนะเราก็ทำอะไรต่อนะครับทีนี้เราก็สามารถที่ไปอัปเกรดกันต่อนะอัปเกรดอย่างอื่นได้นะผมนะ อ่าแต่ว่าตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ แปดพัน กว่านะครับเราก็ไปจับปลากันต่อดีกว่านะครับผม อ่าผมกดโอ้โห ผมรีบกดแล้วทุกคน ได้ปลาแค่สามตัวแต่ว่าได้บัตร Google Play มาด้วยนั่นเองเนาะ อันนี้กด Collect พอเนาะอ่าก็ตกปลาง่ายๆแบบนี้เลยทุกคนนะอ่า เราก็ต้องทำภารกิจของเราคืออะไรภารกิจของเราก็คือว่า ตกปลาแล้วก็ ก็คือว่าเราก็ตกปลานะแล้วก็ไปสะสมใน Redeem นะครับผม ก็ให้ตกปลาให้ถึงสิบตัวแล้วก็เล่นจนถึงเลเวลสี่สิบนะครับแล้วก็ล็อกอินจนถึงสามวันด้วยกันถึงจะถอนเงินได้หนึ่งดอลลาร์นะครับผมนะจาก PayPal ตรงนี้เลยนะ ซึ่งมันมีกฎของมันอยู่แล้วก็สามารถไปอ่านได้นะครับ อ่าตามนี้เลยนะ อันนี้คือประวัติการถอนเงินนะครับผมไอประวัติการได้รับเงินนะครับผม โอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นการแนะนำแอปหาเงินฟรีแอปใหม่ก็คือเป็นแอปการตกปลานั่นเองเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะก็ผมไม่แน่ใจว่ามันถอนเงินได้หรือยังอะไรยังไงเพราะว่าเป็นแอปใหม่ด้วยนะครับผมนะก็อยากสุ่มเสี่ยงก็คืออยากลองเล่นกันก่อนนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันถอนเงินได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ด่วนที่สุดเลยนะครับผมโอเคถ้าตอนนี้ใครที่ยังลังเลอยู่ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นอีกก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าถ้าใครที่พร้อมลุยนะ พร้อมลุยไม่คุยเยอะก็สามารถจะไปเล่นได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับโอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ